Good morning, everyone. Welcome to Mathematics. สวัสดีค่ะนักเรียน ยินดีต้อนรับเข้าสู่วิชาคณิตศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 นะคะ ค่ะ วันนี้นะคะครูเก๋มีเทคนิคมาฝากนักเรียนนะคะ การดูแลตัวเองง่ายๆให้ห่างไกลจากไวรัสโควิด-19 นะคะ ก็คือ 1 นะคะ หลีกเลี่ยงการจับสัมผัสนะคะ 2. ทำงานที่บ้านหรือ work from home ค่ะ 3. นะคะ สวมแมสให้ถูกต้องค่ะ 4. ล้างมือบ่อยๆเลยเมื่อนักเรียนเข้ามาหรือว่าไปที่สถานที่ต่างๆนะคะ ตอนนี้ตามเซเว่นหรือร้านสะดวกซื้อต่างๆ เขาก็จะมีเจลแอลกอฮอล์ให้เราล้างมือแล้วนะคะ และสุดท้ายเลยค่ะ การเว้นระยะห่างค่ะนักเรียน เมื่อเราทำได้ตามสิ่งเหล่านี้นะคะ เราก็จะปลอดภัยจากไวรัสโควิด-19 นั่นเองค่ะ Are you ready to practice conversations? If you're ready, let's go!
Talking about COVID-19. COVID-19 is the short name for coronavirus disease 2019. Corona means crown. Because it's round and has little antenna. In order to live, it needs to attach to people. It travels into the nose, the mouth, and eyes. It spreads easily and has affected people all over the world.
ค่ะ เรามา ใช้สัญลักษณ์ในการจำกันนะคะนักเรียน ดอกไม้ก็คือพลังการอ่าน reading พระอาทิตย์ พลังการใช้สมอง thinking ต้นไม้นะคะ พลังการเขียน writing แม่น้ำนะคะ พลังของการพูด speaking และสุดท้ายนะคะ พลังของการนำเสนอภูเขาค่ะ presenting นะคะนักเรียน มีทั้งหมด 5 สัญลักษณ์ด้วยกันค่ะ ค่ะ เรามาฝึกการใช้พลังสมองนะคะ Use thinking. Match in my five items. Let's go. Number one 714 บวกด้วย 124 Next number two 544 บวกด้วย 132 Next number three 815 บวกด้วย 154 Finish. Next number four 606 บวกด้วย 351 And the last number, number five 311 บวกด้วย 264 Do you finish? Okay, check math in mind. Check math in mind five items. Number one 838 Number two 676 Number three 969 Number four 957 and number five 575 ทั้ง 5 ข้อนี้นักเรียนถูกทุกข้อเลยไหมคะ เก่งมากเลยค่ะ Clap your hand to yourself ค่ะ และ ก่อนอื่นที่เราจะเรียนนะคะ เรามาทบทวนนะคะ เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาเราเรียนกันเรื่องอะไรคะจำได้ไหมคะ เราเรียนกันเรื่องการบวกไม่มีทดนั่นเองค่ะ อย่างเช่นตัวอย่างนะคะ 1111 นะคะ บวกด้วย 1222 ค่ะ ก็จะได้คำตอบคือ 4,333 นั่นเองค่ะ การบวกไม่มีทดก็คือการบวกของจำนวนนะคะ ได้ตัวเลขนะคะ หรือได้คำตอบนะคะ ไม่เกิน 10 ของแต่ละหลักนั่นเองค่ะ นักเรียนคะ วันนี้เราเรียนกันเรื่องการลบนะคะ เรามาฝึกอ่านพร้อมกันเลยค่ะ Read all together การลบ ค่ะ ก่อนที่เราจะเรียน ก็ทราบจุดประสงค์การเรียนรู้พร้อมกันนะคะ เรามาอ่านพร้อมกันค่ะนักเรียน Read all together นักเรียนเข้าใจและหาคำตอบได้ถูกต้อง One more time ค่ะ นักเรียนเข้าใจและหาคำตอบได้ถูกต้อง การหาผลลบโดยการลบจำนวนในหลักหน่วย หลักสิบ หลักร้อย และหลักพันตามลำดับดังนี้นะคะ ค่ะ ยกตัวอย่างให้ 7,946 ลบด้วย 4,325 นะคะ ขั้นตอนที่ 1 นะคะนักเรียน เราก็จะตั้งด้วย 7,946 นะคะ จากนั้นลบค่ะ 4,325 นะคะ ขั้นตอนแรกเลยการลบ เหมือนการบวกเลยค่ะนักเรียน เราจะต้องลบจากหลักถูกต้องค่ะนักเรียน ลบจากหลักหน่วยก่อน ในที่นี้หลักหน่วยของเราก็คือ 6 ลบออกด้วย 5 การลบก็คือทำให้มันลดลงนั่นเอง 6 ลบออก 5 เหลือเท่าไหร่คะนักเรียนคะมาดูคำตอบพร้อมกันเลยค่ะ one two three 1 นั่นเองถูกต้องค่ะ จากนั้นขั้นตอนที่ 2 นะคะ ขั้นตอนที่ 2 เช่นเดิมค่ะ เราได้ผลของหลักหน่วยแล้ว หลักถัดมาก็คือ หลักอะไรคะลูก หลักสิบถูกต้องค่ะ หลักสิบเลขของเราก็คือเลข 4 ลบด้วย 2 หรือ 4 หักออก 2 นั่นเองค่ะ 4 ลบ 2 ได้เท่าไหร่เอ่ย ตอกติ๊กตอก 4 ลบ 2 เหลือ 2 นั่นเองค่ะ ถูกต้อง จากนั้นขั้นที่ 3 นะคะ ขั้นที่ 3 เราก็จะได้หลักหน่วยหลักสิบแล้ว หลักถัดมาคือหลักอะไรคะ หลักที่ 3 หลักร้อยค่ะ ถูกต้องค่ะ หลักร้อยนะคะ ตัวเลขของเราก็คือ 9 นะคะ ลบออกด้วย 3 9 หักออกด้วย 3 คำตอบเท่าไหร่คะนักเรียน 1 2 3 ดูคำตอบกันค่ะ 6 นั่นเอง เก่งมากเลย very good จากนั้นหลักที่ 4 หลักสุดท้ายของเราแล้วนะคะ หลักที่ 4 เราได้หลักหน่วยแล้ว หลัก 10 แล้วถูกต้อง หลักร้อยแล้ว หลักสุดท้ายคือหลักอะไรคะ หลักพันถูกต้องค่ะ หลักพันของเราก็คือเลข 7 นะคะ หักออกด้วย 4 นะคะ หรือ 7 ลบออกด้วย 4 นั่นเองค่ะ คำตอบที่ได้คือเท่าไหร่คะนักเรียน ค่ะ เรามาตอบพร้อมๆกันเลย 1 2 3 let's go คำตอบก็คือ 3 นั่นเองค่ะ ดังนั้นนะคะ 7,946 ลบออกด้วย 4,325 เราก็จะได้คำตอบ 3,621 นั่นเองค่ะ เก่งมากเลย คนที่ตอบได้พร้อมครูเก๋นะคะ Clap your hand to yourself ค่ะ สรุปนะคะ การลบคือการลดลงของจำนวนนะคะ ลบจากหลักหน่วยก่อน และค่อยลบไปทีละหลัก ไปทางซ้ายมือจนครบทุกหลักนะคะนักเรียน ค่ะสำหรับวันนี้นะคะครูเก๋ก็มีแบบฝึกหัดมาฝากนักเรียนเช่นเดิม ค่ะ ก็จะเป็นในส่วนพลังของการเขียนนะคะ ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดในหนังสือนะคะ หน้าที่ 37 ถึง 38 Exercise on book page 37 to 38 แบบฝึกหัดมีด้วยกัน 2 หน้านะคะ หน้าที่ 37 และหน้าที่ 38 เมื่อนักเรียนทำเสร็จแล้วให้ส่งมาที่ไลน์ของคุณครูได้เลยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ